สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวัน
สวัสดีครับ
น้องโปรดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว่าไงครับวันนี้ปกป้อง
จะมาแกะกันดั้มครับดั้ม
โอ้วันนี้ปกป้องมีกันดั้มนะครับ เดี๋ยวไปช่วย
มีกันดั้มมาแกะ
ไปช่วยปกป้องประกอบกันดั้มไหนครับกันดั้มอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับ นี่
โอ้โ
ว้าว
ว้าว
โอ้ย
ห
ว้าวโปรดชอบไหมครับ
ดูสิ เป็นไงชอบไหม
สิ ดูสิ
ชอบ
อ๋อดูที่เราจะประกอบเป็นไหมป๊าป๊าก็
ดูสิ
นี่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 
ไม่เคยประกอบสักทีนะครับไหนเราแกะแกะแกะ เพราะว่า เดี๋ยวจะมากันดั้มตัวแรกของปกป้องนะครับมันจะเป็นยังไง จะประกอบมันได้ไหม
หนูสั่งมาจากไหนเนี่ย
จากมาจาก Lazada
สั่งมาจาก Lazada รอนานไหม
โอ้
นานมาก
ยนานมาก
รอนานมาก
เราตั้งหลายปีแล้วนะ
ก็เมียไม่เอาคัตเตอร์มาแกะล่ะ มันก็ลอกไปทั้งกล่อง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เอาปุ๊บ ปั๊บเปิดดูสิ เปิดดูสิ
อืมน้องโปรดเล่นเป็นไหมเนี่ย
เปิดตรงนี้
ว้าวแกะออกมาหรือยังโอ้ยดีดีกันนึงดีกันนึงนี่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 แกะให้
โอ้โหกล่องใหญ่มากเลย กล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละแปดร้อย
แปดร้อยห้าสิบครับจ้อง
จากเท่าไหร่ ลดไหมเนี่ย
โอ้ยลดเยอะเลย
รถ รถ
จากพันกว่าบาท
มาเป็น
น้องโปรดทำอะไรเนี่ย
จุ่มว้า
มีสติกเกอร์ให้ติดด้วย
ว มีสติกเกอร์ให้ติดด้วยว้า
เอาไปนี่นี่แขนจะมาเป็นแบบนี้เลยนี่
ว ว้า
แดง
โอ้มัน
เฮ้ยมีสีทองด้วย
ว
จะทำเป็นไหมเนี่ย
โอ้โหจะต่อได้ไหมเนี่ยป้องเรา
เอ้ยนี่ไงมีคู่มือมาให้อยู่
โอ้รู้ไปซะทุก
นี่นี่
คู่มือ
อย่างอ่านออกไหม มันเป็นภาษาอะไร
อ่านเอาไหม
ภาษาญี่ปุ่น
เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ โอ้เราจะต่อได้ไหมเนี่ยป้อง
ภาษาเรา
โอ้ จะไม่ได้เอาไปให้พี่จอนต่อให้เหรอ
เราจะต่อได้ไหม โอ้โห
โอ้
ป๊าป๊าแกะเลยไหมนี่นี่อันนี้มือ
อืม อืม
แกะกัน
เราต้องเราต้องดูก่อนเราจะแกะอะไรก่อน
นี่น้องโปรดดูนี่
นะครับ
เอาอันนี้ก่อนไหม
เราต้องดูก่อนเราจะแกะอะไรบ้างโอ้โหมันจะมีชิ้นส่วนมาให้นะครับ
ว้าวไหนไหนไหนมีกี่ตัว
หลายชิ้นอันนี้อันนี้อัน
เรา
โอ้
นี้มาไว้ก่อน
เราต้องเอาไปทีละชิ้นเอาทีละชิ้น
ต้องซื้อตู้โชว์แล้วมั้งเนี่ย
เอาตัวไหนก่อน
ต้องซื้อชุดตู้โชว์
ก่อนอื่นก็ต้องประกอบให้ได้ก่อน
โอ้โห
แล้วบทจะมีแต่แย่งแย่งตลอดเลย ตอนนี้
โอเคไหมครับ
เดี๋ยวต้องประกอบตัวมันก่อน
นี่ครับมาต่อ
ไปทีละอัน อันนี้เราก็ต้องเอาเก็บไว้ก่อนแล้วมันจะหายเอาทีละอัน
โอ้ มีกี่ตัวเนี่ย
ตัวเดียวครับ ตัวเดียวอ่าต้องมีอุปกรณ์อุปกรณ์
ป๊าป๊าแกะและ
ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะ
อืม
ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะ
อืม เราต้องมีครีมตัด อืมครีมตัดครีมตัดอ่า
เด็กทำเองไม่ได้นะ เดี๋ยวหนีบมือ
อ่าป้าป้าขอกล่องหน่อยเราต้องแกะใส่กล่องไว้แล้วมันหายน้องใช่ไหมน้องโปรด
ได้
อ๋อ
ใช่
อ่านี่นี่นี่
อันนี้สติกเกอร์มันไว้ก่อนแล้วค่อยติดสติกเกอร์ทีหลัง
นี่ นี่เอออย่ามาจับอย่าเพิ่งมาจับ
อ่าป้าทำให้อ่าต้องป้าป้าจะตัดให้ครับ เดี๋ยวไปจะตัดให้
เด็กๆนั่งเป็นกำลังใจนะ
ครับสติกเกอร์มาอันนี้สติกเกอร์มาไว้ก่อน
อุ้ย
อุ้ยติดกันเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โหด้านข้างถนัดข้างซ้ายด้วยป๊าป๊านี่ตัดได้ไหมเนี่ย
ปั๊บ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 ตัดได้แต่ถ้าเราตัดไม่ถูกที่มันล่ะมันจะเป็นยังไงป้อง
ก็ประกอบไม่ได้ดิ
ประกอบไม่ได้อะ ปั๊บชิ้นแรกออกมาแล้ว
เอออย่ามาจับ
ไหนไหนไหน โอ้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้
เป็นชิ้นเล็กๆ
โอ้หายเลยหายนี่ประกอบไมู่ได้เลยนะเนี่ย
บ ไม่ครบเลย
โอ้โห โอ้โหเราก็ต้องตัดชึบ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 ไม่เคยต่อ
เป็นไหมเนี่ยป๊าป๊าเป็นไหมเนี่ย
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
สักที ไม่เคยต่อสักทีเลยโอ้โห
ป๊าป๊าก็มือใหม่
นั่น
ตอนเด็ก
เดี๋ยวให้ป๊าป๊ากับน้องให้ปกป้องกับป๊าป๊าช่วยกันต่อก่อนนะน่าจะใช้เวลาหลายชั่วโมงเลย
ๆนะครับ เราจะมาดูกันว่า
เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วแม่จะเอามาโชว์ให้ดู
จะเป็นตัวยังไงนะครับ
เอามาเราตัดได้
วันนี้จะทำเสร็จไหมเนี่ย
ไม่เสร็จหรอกมันต้องหลายวัน
หรอ
ก็ค่อยประกอบ
โอ้
โอ้โหต้องเรียกผู้ช่วยละ
ไป
โอ้น้องโปรดสู้ๆทำไม สู้ๆสู้สู้ ป๊าป๊าสู้สู้ โอ้ในระหว่างรอ
ป๊าป๊านี่นี่นี่หก
หาไม่เจอ ในแขนในขา
ป๊าป๊านี่หก หกอันเนี้ยอากิจแล้วตัดไปเลย
อันนี้ตัวมัน
ผ่านไปหลายชั่วโมงเลย ประกอบถึงไหนกันแล้ว
ได้เยอะแล้ว
ไหน
เนี่ยเนี่ยดูขา
ไหนได้อะไรบ้างแล้ว
ดูขา
โอ้
ที่ใส่ขาด้วย
ดูขา
แขนก็ใส่ได้แหละ
โอ้ได้หลายชิ้นแล้วเนี่ย
ลำตัวยังไม่ได้เนี่ยดู
เหลือเหลือไม่กี่อันเนี่ย
เหลืออีก
ตัวเล็กนิดเดียวนี่นะ
เหลืออีกเยอะเลย ช่วงนี้ให้มาประกอบต่อ
พรุ่งนี้ค่อยมาประกอบต่อ
ตอนหนูว่าแกะ แกะอันนี้ก่อนเลย
เมื่อวานต่อกับปกป้องไป สามชั่วโมงได้แขนกับขานะครับวันนี้ก็เลยเอาไปต่อที่โรงเรียนเรามาดูกันว่าดีเยอะแค่ไหนเราจะใกล้เสร็จหรือยัง อ่าไหนดูดิป้องเรามาดูดิเราใกล้เสร็จหรือยัง
นี่เป็นตัวแล้ว เนี่ย
นี่โอ้โหได้เป็นตัวแล้วไหนป้องถือแม่ดูดิ โอ้เนี่ยได้เป็นตัวแล้วครับใกล้เสร็จแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ไหน
ไหนโชว์หน้าโชว์หน้าให้ดูดิ
อุ้ย
นะครับ
โอ้โห
อันนี้แบบถือปืนได้ด้วยนะถ้าเกิดตอด
อ่า
ถอด
เราดู
ใกล้จะเสร็จแล้ว
เอเสร็จแล้ว
เนี่ย
อีกนิดหน่อยนะครับอีกนิดหน่อย
อ่าต่อต่อให้เสร็จนะครับเสร็จแล้วเราค่อย
เราจะต่อให้เสร็จครับ
เหลือมีด
ครับเราจะเราค่อยกลับมาดูต่อบอก
กับอะไร เดี๋ยวให้กลับมาดูต่อนะครับ
เดี๋ยวค่อยกลับมาดูต่อนะครับ เราจะต่อให้มันเสร็จนะครับ
ไปวันเดียวเลย
เอ๊ะปกป้องต่อเสร็จแล้วไง
มีดาบ
ไง มีดาบด้วยนี่มีดาบด้วยประกอบดาบ ชิง
มา ป๊ามาใส่ใส่
โอ้ใส่ดาบด้วยโอ้โหมาอันนี้ไปก่อนเราจะมาเหน็บไปข้างข้างลำตัว
ดูนี่ดูนี่
เฮ้ย
ถือดาบเลเซอร์ ดูดาบเลเซอร์
นี่ นี่ ดาบมันห้อยไว้ข้างตัวได้นี่นี่ดู ดูดู นี่มันมีที่ใส่ดาบ ชิง
ชิง
นี่ อันนี้ดู
เนี่ย
นี่จ้า
นี่ดาบเลเซอร์
เป็นไง
ปิ้ง
มีดาบเลเซอร์ด้วย พกดาบด้วยด้วยเป็นไง ยังไม่ติดสติกเกอร์นะเนี่ย โอ้โหต่ออยู่สองวันกว่าจะเสร็จ
อีกวันเดียว
แล้วฟัง โอเค bye bye แบบนี้ไป
บาย
bye สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
ยอด
มองกล้องเลยสุดยอด